นำไปตรวจสอบเงินเนี่ย ผมรับมาจากใคร คนนั้นก็ต้องมาให้การ
ค่ะ
ว่าเงินรับมา เอามามอบให้ผม และเอามาจากใคร
ค่ะ
ผมจะไปรู้ได้ยังไงล่ะครับ ถูกไหมครับถ้าเกิดเขาบอกมาจากใครแล้ว ก็ต้องมีการยืนยันก็ต้องเรียกเจ้าตัวก็มายืนยันซึ่งก็จะมีการสอบนายพลป.ปลาอีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าในส่วนของเราเนี่ยบอกได้แค่ว่าเรารับจากนายพลปอปา
ใช่
แต่หลังจากนี้นอกจากนี้
ไม่สมมุติว่าผมรับคุณมาเอาเงินมาให้ผม
แต่ ค่ะ
คุณบอกว่าคนนี้ฝากมาแล้วคุณเอาให้ผมแล้วผมจะไปรู้ได้ไงว่าคุณฝากกันจริงหรือเปล่า
ค่ะ อ๋อ
ผมก็ต้องยึดจากคุณว่าผมเอามาจากคุณ
ค่ะ
ก็ต้องสอบคุณสิครับว่าคุณเนี่ยนะเอาเงินมาจากใคร
ค่ะแต่ในวันที่เขาเอามาให้เขาได้บอกเฮียไหมคะ
ไม่ได้มีใครมา
ไม่ได้มาจาก
ผมเจอนายพลป.ปลาคนเดียวเท่านั้น
เจอคนเดียวแต่เขาได้บอกไหมว่าใครฝากมา
นะ ทีนี้ เขาบอกสิถ้าเขาไม่บอกอย่างนี้ก็ประหลาดหรือเปล่าล่ะฮะ
อ่าเขาบอก อ่า
ก็ต้องบอกครับ
แต่เรายืนยันไม่ได้เพราะเราไม่เห็น
ส่วนผมเนี่ยจะยืนยันไม่ได้เพราะว่าผมไม่ได้เขาไม่ได้มาด้วย
อ่า ค่ะ
ข้อที่สอง ที่บอกว่ามีพลตำรวจตรีเอกลักษณ์ลิ้มสังกาดอยู่
อ่า
ผมให้ไปเช็คเบสโทรศัพท์ ให้ไปเช็คเลยเบสโทรศัพท์นะว่ามีชื่อมีเบอร์ของพลตำรวจตรีเอกลักษณ์ลิ้มสังกาดอยู่ในโรงแรมผมหรือเปล่า
อืม
หรือเบอร์โทรศัพท์ผมเนี่ยได้มีการติดต่อสื่อสารกันหรือเปล่าผมไม่เคยเจอเอกลักษณ์เลยแม้แต่ครั้งเดียวเห็นแต่ในทีวี
ค่ะ อืม
คนที่ผมรู้จักก็คือนายพลตำรวจโท ป.ปลา และจะมาให้ผมรู้จักกับเอกลักษณ์หรือว่าเอกลักษณ์มาในวันนั้น
อืม
ก็มันก็ไม่ใช่ก็เรื่องจริงมันไม่ใช่จะให้ผมทำไงคุณไปเช็คเบสโทรศัพท์ได้เลยผมยืนยัน 100% เลยครับเช็คได้เลยครับ
เทียบ
ยิ่งเช็คอะไรยิ่งดีเพราะไอ้คนที่มันเป็นสัมภเวสีที่มันไม่รู้เรื่องเนี่ย มันจะต้องโดนฟ้องอันนี้แน่นอนเลยครับ
ค่ะ เฮียเมื่อสักครู่คุณอัจฉริยะก็มาให้ปากคำแล้วเขาก็บอกว่าเขาเช็คเบสเจอว่าสน.ทองหล่อเช็คว่า 21 มกราค่ะพลตำรวจตรีออ่างไปที่โรงแรมเดวิด 5 ทุ่มครึ่ง
ไม่จริง
อืมยืนยันได้เลยไม่จริง
ไม่จริงเลยครับ ยืนยันได้เลยครับ
ค่ะ
ยืนยันได้เลยว่ายิ่ง 5 ทุ่มครึ่งนี้ <laughs> ผมไม่อยู่แล้ว
ค่ะแปลว่าวันนั้น 21 มกราก็ไม่ได้มีเจอไม่ได้ไป
ไม่มีครับ ผมไม่เคยเจอ เอกลักษณ์ลิ้มสังกาดผมยืนยันอีกครั้ง คุณจะไปเช็คคุณจะไปตรวจสอบก็เป็นเรื่องที่คุณควรจะกระทำแต่ว่าผมก็ไม่รู้ไงคุณจะกระทำเป็นเรื่องอะไร <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าผมไม่เคยเจอ
อืม
นะครับ
วันนี้ขั้นตอนของเฮียถือว่าเสร็จสิ้นไหมคะหรือว่าเรียบร้อย
เสร็จสิ้นแล้วครับ ทางกองปราบเนี่ยได้เช็คได้สอบสวนผมได้อย่างละเอียด
ค่ะ
รอบคอบ นะครับและเป็นมืออาชีพอย่างยิ่ง
อืม
เงินทั้งหมดผมได้มอบให้ แสดงความบริสุทธิ์ใจก็เก็บไว้ตรวจสอบแล้วก็เรียกผู้ที่เกี่ยวข้อง ถ้าเกิดถูกต้อง ก็คืนกับเจ้าของเขา
อืม
การจะคืนได้ ก็ต้องมีเขาเรียกว่ามี ที่มาที่ไป
อืม
เอาเงินมาจากไหน ถอนมาจากธนาคารอะไรถูกไหมครับ อันนี้มันมีที่มาที่ไปอยู่แล้ว ผมไม่สามารถที่จะไปตอบแทนได้ยกเว้นว่าต้องไปถามเจ้าตัวเขาก็ต้องไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
ถูกไหมครับเช่น คนที่หนึ่งมาให้คนที่สองคนที่สองมาคนที่สามคนที่สามเอามาให้ผม ผมเวลาผมไปคืนผมก็ต้องไปคืนคนที่สาม
อืม
คนที่สามก็ต้องมาไล่คนที่สอง
ค่ะ
แล้วก็ต้องมาไล่คนที่หนึ่งเห็นไหม มันโกหกกันไม่ได้หรอกของพวกนี้
อืมแต่ว่าหลังจากนี้อาจจะต้องเรียกทาง พลตำรวจโทปอปามาถูกต้องไหม
ต้องเรียกแน่นอนครับ 100% ครับ นัดแล้วด้วยแล้วครับ
นัดแล้วอืม
ครับ ครับ
ค่ะ
ส่วนพวกที่ไม่ได้รู้เรื่องเนี่ย นะ พวกที่เป็นสัมภเวสีทั้งหลายไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
ค่ะ
คือผมถามง่ายๆเลยคุณอยู่ในเหตุการณ์หรือเปล่า คุณไม่ได้อยู่ สองคุณเช็คเบสโทรศัพท์ใช่ไหมผมก็ยืนยันได้เลยว่าผมไม่เคยพบ
อืม
ข้อที่สามการที่คุณ ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์และคุณเอามาเล่าเนี่ย พูดเป็นฉาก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 เลยเนี่ย คุณเป็นแค่คนพยานบอกเล่าที่คนเข้ามาบอกดังนั้นการที่คุณมาเนี่ยคุณมาในฐานะไหนสถานะใดคุณเป็นผู้กล่าวโทษ หรือยังไง คือผมไม่รู้ตัวตนคุณจริงๆไงว่าคุณมาด้วยสถานการณ์ใดหรือคุณต้องการแสงแล้วก็ยอมรับไปตรงๆเลยผมต้องการแสดงบทบาทอยากได้แสง เพื่อจะได้เห็นในโซเชียลใครทุกคนก็จะได้มาหาผมมาปรึกษาคดีกับผมถ้าอย่างนั้นคุณพูดไปเลยแล้วสื่อก็อย่าตกเป็นเครื่องมืออีกแล้วกัน
โอเค
ขอบคุณครับ
ครับ